ซ่อมมอไซค์สไตล์ช่างบ้านนอกสวัสดีเพื่อนๆ เอฟ ซี ครับวันนี้นะครับเกิดปัญหาขึ้นนะครับเพื่อนๆนี่ที่เพื่อนๆเห็นอยู่ในขณะนี้ก็คือไม้ไอติมหรือตัวประคองโซ่ราวลิ้นด้านล่างของ ยามาฮ่า มีโอฟีโน่ นะครับเพื่อนๆปัญหาที่เกิดขึ้นก็คือร้านอะไรมักจะจัดของนูโวมาให้นะครับเพื่อนๆก็เกิดปัญหาขึ้นนะครับครับเพื่อนๆตัวเครื่องที่เพื่อนๆเห็นอยู่ในขณะนี้นะครับถึงแม้ว่าไอตัวรถออโต้เครื่องหนึ่งร้อยสิบห้านะครับ ยามาฮ่า มีโอ ฟีโน่ นูโว นะครับจะ ซีซีเท่ากันก็จริงนะครับแต่มีจุดแตกต่างกันอย่างที่ผมเคยบอกไว้นะครับโดยเฉพาะไอตัวประคองโซ่ราวลิ้นด้านล่างหรือไม้ไอติมด้านล่างที่เสียบอยู่ตรงนี้นะครับนี่ตรงด้านล่างนี้นะครับตรงที่มีร่องบากนี้นะครับเพื่อนๆนะครับของมีโอกับของนูโวไม่สามารถใช้ร่วมกันได้แต่ถ้าจะใช้ต้องมีการตัดแต่งนะครับเดี๋ยวจะบอกแนวทางนะครับเพื่อนๆครับเพื่อนๆเสือสูบที่เพื่อนๆเห็นอยู่ในขณะนี้นะครับ เพื่อนๆจะเห็นร่องบากนะครับเห็นไหมร่องบากตรงนี้นะครับอ่านี่ร่องบากตรงด้านล่างนี้นะครับเพื่อนๆนะครับ จะเป็นตัวบังคับนะครับนี่แหละนะครับตัวประคองโซ่ราวลิ้นด้านล่างนี่แหละนะครับเพื่อนๆนะครับจะเป็นตัวบังคับเป็นนำศูนย์นะครับว่าง่ายๆนะครับเพื่อนๆนะครับนี่นะครับล็อกไม่ให้ตัวประคองโซ่ราวลิ้นนะครับกระดกขึ้นกระดกลงนะครับเพื่อนๆนะครับปัญหานี่นะครับเวลาใส่ก็จะอยู่ลักษณะแบบนี้นะครับเอาเอาเอาหลุดมือพี่น้องนะครับมันกลับด้านนะครับมือเดียวนะครับนี่เขาจะใส่แบบนี้นะครับเวลาใส่เขาจะต้องเข้าล็อกไปแบบนี้นะครับเพื่อนๆนะครับนี่ถ้าเป็นของมีโอตรงรุ่นเขาจะเข้าล็อกแบบนี้นะครับเพื่อนๆนะครับนี่แหละนะครับก็คือสเปคที่ถูกต้องนะครับจะต้องเข้าไปสุดไม่โผล่ออกมาเลยนะครับถ้าเป็นตัวประคองโซ่หรือว่าไม้ไอติมของอ่ามีโอฟีโน่นะครับเพื่อนๆนะครับนี่นะครับทีนี้ปัญหาที่เกิดขึ้นก็คือเวลาเราไปซื้ออะไรนะครับร้านอะไรมักจะจัดของนูโวมาให้ทีนี้เวลาเราเอามาใส่นะครับของนูโวมันจะยาวโผล่ออกมานะครับทำให้เวลาเราขันฝาสูบบีบเข้านะครับเพื่อนๆจะทำให้เกิดปัญหากับตัวประคองโซ่ราวลิ้นด้านล่างนะครับเพื่อนๆเนื่องจากของเขายาวกว่านะครับถ้าเพื่อนๆสังเกตดูนะครับเพื่อนๆถ้าเอาของนูโวมาใส่อ่าตรงนี้ใช่ไหมนะครับจะไม่มีฝาสูบจะไม่มีพื้นที่หลบเลยนะครับเพื่อนๆฝาสูบจะแบนเรียบดังนั้นถ้าเอาของนูโวมาใส่นะครับจะเกิดการบีบนะครับและคดงอในที่สุดสุดท้ายก็ต้องหักตรงกลางนะครับเพื่อนๆ ครับเพื่อนๆที่เพื่อนๆเห็นตัวสีดำนี้นะครับเพื่อนๆก็คือตัวประคองโซ่ราวลิ้น ตัวล่างของ Yamaha Nouvo เอ็ม เอ็กซ์ นะครับเพื่อนๆซึ่ง อาจจะไม่เหมือนกันกับของ มีโอ นะครับเพื่อนๆนะครับความยาวแตกต่างกันเลยนะครับเพื่อนๆ ถ้าเป็นของ นูโว นะครับจะเป็นยาง หุ้มเหล็กนะครับ จะเป็นยางหุ้มเหล็กนะครับเพื่อนๆถ้าเป็นของ อ่า มีโอ นะครับจะเป็นพลาสติกแข็ง นะครับเพื่อนๆทีนี้เรามาวัดความยาวนะครับ เรามาวัดความยาวเราจะวัดจากตรงนี้นะครับนี่นี่นี่เราเทียบกันตรงนี้นะครับตรงนี้ นะครับเพื่อนๆถ้าเราเทียบกันดูดีๆนะครับ อ่าให้ดูตรงปลายดีๆนะครับเพื่อนๆนะครับจะยาวกว่ากันประมาณ หนึ่งเซนนะครับเพื่อนๆนะครับจะยาวกว่ากันประมาณหนึ่งเซนนะครับเพื่อนๆอ่าประมาณนั้นนะครับเพื่อนๆอ่าอันนี้ก็คือฝั่งปลายยาวกว่านะครับฝั่งปลายยาวกว่านะครับของนูโวจะยาวกว่านะครับ ถ้าเอามาใส่ นะครับในส่วนของ เอานูโวมาใส่มีโอเกิดปัญหาแน่นอนในอนาคตนะครับเพื่อนๆส่วนด้านท้าย ของนูโวยาวกว่าจริงครับ นะครับนูโวจะยาวกว่าทั้งด้านหน้าและและด้านหลังเลย นะครับถ้ายาวถ้าด้านหลังยาวกว่าไม่เป็นไรนะครับไม่ไม่มีพื้นที่เอ่อไปเบียดไปติดขัดกับอะไรนะครับแต่ด้านหน้านะครับ ด้านหน้าตรงนี้เวลาเราสอดเข้าไปกับเครื่องเขาจะไปชนกับ ไอ้เขาจะไปชนกับเชื้อเครื่องนะครับทีนี้เวลาเราขันเชื้อสูบดันเข้านะครับเราจะขัน ดันตรงนี้นะครับดันตรงนี้เข้าไปข้างในพอดันเข้าไปข้างในเขาก็จะ โก่งตรงกลางนะครับพอโก่งตรงกลางปั๊บอนาคตนะครับเพื่อนๆยางตรงนี้โดนความร้อนจะแตกหักตรงกลางแล้วก็จะล่อนวิ่งเข้าไปตามโซ่ราวลิ้นแล้วก็อาจจะทำให้ อ่าไปติดขัดกับโซ่ราวลิ้นนะครับเพื่อนๆนะครับ ถ้าเพื่อนๆจะซื้อนะครับในส่วนของนูโวมาใส่นะครับให้เพื่อนๆทำการ นะครับตัดหัวท้ายนะครับท้ายไม่ตัดก็ได้ตัดหัวนะครับเพื่อนๆนะครับตัดหัวออกนิดนึงนะครับนี่ผมเทียบให้ ให้ดูแล้วนะครับเพื่อนๆเห็นไหม ความยาวนะครับความยาวที่แตกต่างกันนะครับเพื่อนๆอ่านะครับอันนี้เอาให้ดูชัดๆนะครับ เนี่ยเลื่อนละเลื่อนละเลื่อนละนะครับด้านล่างเลื่อนนะครับเพื่อนๆอ่ะนะครับ เนี่ยนะครับ ดูมุมกล้องดูดูเหมือนไม่เยอะนะครับเพื่อนๆแต่ถ้า ตามความเป็นจริงก็ประมาณหนึ่งเซนนะครับเพื่อนๆประมาณนั้นนะครับเพื่อนๆนะครับ เพื่อนๆต้องตัดออกนะครับตัดให้พ้นกับรอยบากเลยนะครับตัดให้พ้นถึงรอยบากเลยนะครับนี่จะมีรอยบากนะครับ ตัดให้ถึงรอยบากเลยนะครับเพื่อนๆตัดทิ้งเลยนะครับ นี่นะครับ ครับเพื่อนๆเมื่อเช้าใช่ไหมเมื่อเช้าผมเทียบจากตรงนี้ใช่ไหม เทียบจากตรงนี้นะครับเพื่อนๆถ้าเอา อ่าสมมุติว่าผมเอาไปเทียบกับของนูโวนะครับถ้าผมเอาตาตุ่มนี้นะครับตาตุ่มทั้งสองตัวนี้มาตรงกันนะครับ อ่าถ้าเอาตาตุ่มนี้สองตัวนี้มาตรงกันนะครับตรงกันแบบนี้นะครับ ของนูโวนะครับของนูโวปลายจะยาวกว่านะครับปลายจะยาวกว่านะครับ ของนูโวปลายจะยาวกว่านะครับเพื่อนๆและ ท้ายจะยาวกว่านะครับเพื่อนๆนะครับ ดังนั้นเวลาเพื่อนๆเอาไปใส่นะครับ ที่เชื้อสูบมีเว้ามีเว้าหลบนะครับมีเว้าหลบตรงนี้ก็จริงนะครับมีเว้าหลบสันตรงนี้ก็จริงนะครับแต่ที่ฝาสูบไม่มี นะครับ การที่เราเอาของนูโวมาใส่นะครับมันจะโผล่มันจะโผล่มาหาฝาสูบใช่ไหมเพื่อนๆ นะครับ การที่เราเอาของนูโวไปใส่นูโวยาวกว่านะครับ อ่า พอนูโวยาวกว่าทีนี้ไอ้จุดนี้มันจะโผล่โผล่เลยโผล่เลยเสื้อสูบออกมานะครับมันจะโผล่เลยเสื้อสูบออกมาเวลาเราขันฝาสูบดันเข้า นะครับอ่าบางคันตรงนี้แบนนะครับตรงนี้แบน นะครับแต่ว่าบางบางคัน นะครับดันเข้าไปเหล็กมันโก่งตรงกลางนะครับมันโก่งตรงกลางนะครับพอโก่งนะครับพอเป็นลักษณะโค้งนะครับพอเป็นลักษณะโค้ง หักตรงกลางนะครับหักตรงกลางเมื่อโดนความร้อนนะครับหักตรงกลางนะครับ โดน นะครับโดนในส่วนของโซ่ราวลิ้นเสียดสีนะครับยางตรงกลางตรงนี้นะครับ จะลอกนะครับเพราะว่าของนูโวนะครับจะเป็น จะเป็นยางหุ้มนะครับเพื่อนๆนูโวเป็นยางหุ้มนะครับ อ่าเป็นยางหุ้มแกนเหล็กนะครับเพื่อนๆของนูโวถ้าเป็นของมีโอฟีโน่นะครับจะเป็นพลาสติกทั้งแท่งเลยนะครับเพื่อนๆดังนั้น นะครับ อ่าร้านอะไรนะครับจะจัดให้เรามั่วดังนั้นเราต้องแย้งเขาให้ได้โต้เขาให้ได้นะครับ ไม่ใช่ว่าเราเอามาเขาจัดอะไรมาให้เราก็ยัดเข้าไปนะครับผลเสียมันมีในอนาคตนะครับเพื่อนๆ นะครับ ทีนี้นะครับวันนี้นะครับทั้งวันผมไปทุกร้านในตัวจังหวัดแล้วนะครับไปทุกร้านในตัวจังหวัดนะครับไปหาซื้อไม้ไอติมหรือว่าตัวประคองโซ่หรือว่าสะพานโซ่ราวลิ้นตัวนี้นะครับเพื่อนๆนะครับไปหาซื้อมาแล้วนะครับทุกร้าน นะครับย้ำนะครับว่าทุกร้านบอกว่า นะครับมันมีแบบเดียว มันก็ใส่กันได้ นะครับเขาบอกว่าเอาของนูโวใส่ได้เลยนะครับ ก็ใส่ได้ผมไม่เถียงครับเพื่อนๆ ใส่ได้ผมไม่เถียงแต่ร้านอะไรนะครับแต่ร้านอะไรนะครับผมฝากไว้เลยนะครับร้านอะไร ร้านอะไรเขาไม่ได้มารับผิดชอบ กับเรานะครับเวลาใส่เข้าไปแล้วใช้ไปสักพักหนึ่งมันลอกนะครับพลาสติกที่เคลือบมามันลอกมันแตกมันหัก มันอาจจะไหลลงไป ติดกับเฟืองราวลิ้นนะครับทำให้โซ่ราวลิ้นโดดโซ่ราวลิ้น กระโดดข้ามร่องก็ได้นะครับเขาไม่ได้มารับผิดชอบกับเราดังนั้นเราต้องรักษาคุณภาพและมาตรฐานของร้านเรานะครับ เราต้องรู้ด้วยว่า ของมีโอกับของฟีโน่มันสั้นมันยาวต่างกันนะครับ ในบรรดาร้านอะไหล่ที่ผมไปถามซื้อนะครับมีอยู่ร้านเดียว นะครับมีอยู่ร้านเดียวเขาบอกว่า ของซ้อซื้อมา ก็เจอปัญหานี้ก็คือมันยาวพอมันยาวแล้วมันใส่ไม่ได้ซ้อก็เลยตีเคมกลับไปทั้งหมดเลย ตอนนี้สั่งของมีโอยังไม่ได้นะครับมีเพียงร้านเดียวนะครับที่เขาบอกอย่างนี้บอกมาตรงๆนะครับ นอกนั้นร้านอื่นบอกใส่ได้ใส่ได้คนอื่นเขาก็เอาไปใส่กัน นะครับแต่ผมไม่เอางานผมไม่ชัวร์งานผมไม่จบนะครับถ้าไม่ได้สเปคผมไม่เอานะครับเพื่อนๆนะครับสุดท้ายนะครับผมก็ต้องไปที่ศูนย์นะครับ ไปที่ศูนย์นะครับไปได้อะไรศูนย์มานะครับเพื่อนๆนะครับไปเบิกที่ศูนย์ตัวหนึ่งก็ไม่กี่บาทนะครับ ไปที่ศูนย์ตัวหนึ่งก็ไม่กี่บาทนะครับตัวนี้ตัวล่างไม่แพงครับตัวล่างไม่แพงหลักสิบครับ เต็มที่ก็ร้อยหนึ่งอ่ะนะครับแต่ตัวบนหลักหลายร้อยนะครับเพื่อนๆตัวบนหลายร้อยนะครับเพื่อนๆ ตัวบนนี่ใช้รหัส เป็นของนูโวนะครับเพื่อนๆ นะครับ ห้า เอ็ม เอ็กซ์ มีโอ นูโว ฟีโน่ใช้ได้ด้วยกันหมดนะครับเฉพาะตัวบนนะครับ เฉพาะตัวบนนะครับใช้ด้วยกันนะครับส่วนตัวล่างแยกนะครับ แยกนะครับมีโอ มีโอกับฟีโน่ใช้ตัวนี้นะครับส่วนของนูโวนะครับจะเป็นตัวดำและก็ยาวนะครับเพื่อนๆอันนี้ฝากไว้ด้วยอย่าใส่ผิดอย่าซื้อมาผิด นะครับ ถ้าผิดมาปั๊บเกิดปัญหาขึ้นมานะครับ เราเป็นคนรับผิดชอบงานนะครับร้านเขาไม่ได้รับผิดชอบกับเรานะครับฝากไว้ด้วยเอานะครับคลิปนี้ก็ต้องจบไว้เพียงเท่านี้อ่าก่อนที่จะจบคลิปนะครับผมฝาก นะครับในส่วนของ YouTube ช่องที่สองหรือว่าช่องสำรองนะครับเพื่อนๆหัดทำเกษตรยามว่างนะครับฝากเพื่อนๆเข้าไปติดตามด้วยจะทำช่องที่สองนั้น ให้เป็นช่องสำรองนะครับเผื่อช่องหลักผมมีปัญหาเผื่อช่องหลักเข้าไม่ได้เผื่อช่องหลักโดนแฮ็กนะครับเพื่อนๆก็ เข้าไปกดติดตามให้ด้วยนะครับ หัดทำเกษตรยามว่างนะครับ YouTube ช่องที่สองนะครับเพื่อนๆคลิปนี้จบไว้เพียงเท่านี้สวัสดีเพื่อนๆครับ